เพลง rockstar ของลิซ่าแรงฉุดไม่อยู่ เพียงแค่วันเดียวยอดผู้เข้าชมมากถึง36ล้านวิว และยังขึ้นแท่นเพลงมาแรงอันดับหนึ่งของ YouTube และมียอดคอมเมนต์กว่า 300,000 คอมเมนต์ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับผลงานใหม่ของลิซ่าที่ได้แยกตัวออกมาเปิดค่ายเพลงเอง และในผลงานแรกของเธอก็ทำออกมาได้ดีมาก ทั้ง MV เนื้อร้องและดนตรีที่ทำออกมาได้แตกต่างจากเดิมทำให้แฟนเพลงหลั่งไหลเข้าชมเพลงใหม่ของลิซ่าจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสดราม่าตอนที่คลิปตัวอย่างและภาพประกอบเพลงนี้ได้ปล่อยออกไป เกี่ยวกับเรื่องที่ลิซ่าทำผิวสีแทน หรือมีสัญลักษณ์ของคนผิวสี ชาวตะวันตกออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ว่าลิซ่าทำไมต้องทำผิวสี ลิซ่าใช้สัญญาลักษณ์คนผิวสี แต่ในที่สุดดราม่านั้นก็ไม่มีผลอะไร หลังจากปล่อยเพลงออกมา ก็ได้มียูทูบเบอร์นำไป reaction มากมาย ซึ่งทุกคนที่นำไป reaction นั้นต่างมีอาการที่ไม่แตกต่างกัน ทุกคนต่างว้าวกับผลงานชิ้นนี้ของลิซ่าสำหรับเพลงนี้ เรียกได้ว่าเป็นการถ่ายทอดความเป็นตัวตนของลิซ่าเป็นอย่างดี ทั้งท่อนที่ระบุถึงกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย รวมถึงความโด่งดังของเธอที่ไปไกลระดับโลกสำหรับเนื้อหาในเพลงนี้นะครับ เนื้อเพลงมีการเล่าเรื่องและบรรยายถึงชีวิตของตัวละครที่เป็นร็อกสตาร์ มีความมั่นใจและมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองอย่างสูง โดยมีการแสดงถึงการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเข้มข้นและเต็มที่ รวมถึงการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและความตื่นเต้น การใช้คำในเพลงมีการเล่นคำอย่างสร้างสรรค์ และมีความสนุกสนาน มีการแทรกภาษาญี่ปุ่น เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางภาษาและวัฒนธรรม ทำให้เนื้อเพลงมีเสน่ห์และน่าสนใจมากขึ้น ส่วนแฟนๆของลิซ่าก็ต่างชื่นชมกับผลงานของเธอ ที่เธอกล้าจะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเดิม บางคนก็ดีใจกับลิซ่าที่หลุดพ้นจาก YG ออกมาได้ ลิซ่าสมควรได้รับอิสระในการทำเพลง บางคนบอกว่าลิซ่าไม่ได้หยุดอยู่แค่เคป๊อป ลิซ่ากำลังไปสู่ระดับโลกโดยแท้จริง บางคนก็ภูมิใจในตัวลิซ่าที่นำเสนอประเทศของตัวเอง วัฒนธรรมของประเทศตัวเอง เป็นไอดอลที่น่าชื่นชม เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์แฟนเพลงของลิซ่ากันครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันยังไงบ้าง เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกไว้ว่าลิซ่าเป็นคนกล้าหาญ MV นี้ตรงกันข้ามกับมาตรฐานเก่าของเคป๊อป คุณไม่จำเป็นต้องมีผิวขาวก็สวยได้ เพศไหนก็สวย รอยสักก็ธรรมดา ถนนสถานที่ร้างก็มีความงามที่เป็นเอกลักษณ์ รักษารากของคุณให้เข้มแข็งและภูมิใจในตัวเองโดยไม่ต้องขอโทษ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า MV เดี่ยวของลิซ่าถือเป็นงานศิลปะที่ไม่ธรรมดา ความสามารถและความหลงใหลของเธอปรากฏชัดในทุกฉาก การออกแบบท่าเต้นนั้นเชี่ยวชาญ แสดงให้เห็นความสามารถในการเต้นที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอ ด้วยความแม่นยำและความสง่างาม การแสดงของเธอดึงดูดผู้ชมด้วยพลังอันทรงพลัง การผลิตมีรูปลักษณ์ที่น่าทึ่ง เสริมสไตล์และการแสดงตัวตน อันเป็นเอกลักษณ์ของเธอได้อย่างสวยงาม การเปิดตัวโซโล่เดี่ยวของลิซ่าถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งตอกย้ำตำแหน่งของเธอ ในฐานะศิลปินชั้นนำในวงการดนตรีระดับโลก คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ลิซ่าคือไอคอนสไตล์ตัวจริง โชว์สไตล์ของเธออีกครั้งในเพลงนี้ สาวๆเธอสมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ลิซ่าเคยกล่าวไว้ว่า เกาหลีเป็นประเทศของเรา แต่ประเทศไทยเป็นประเทศของฉัน และนี่เธอกำลังพิสูจน์ให้เห็นแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ฉันต้องบอกว่าฉันกลัวจริงๆ มันแตกต่างจากลิซ่าอย่างสิ้นเชิงในช่วงแบล็คพิงค์หลุดจากภาพลักษณ์ดาราเกาหลีอย่างสิ้นเชิง ลิซ่าเหมาะสุดๆ กับการไปเส้นทางยุโรปและอเมริกา ตั้งตารอที่จะได้เห็นลิซ่าในสไตล์ที่แตกต่าง ฉันตกหลุมรักเธออีกครั้งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ตอนนี้เธอเปิดค่ายเพลงที่บ้านเกิดที่ประเทศไทย เพื่อเผยแพร่ผลงานที่เธอสามารถแต่งเพลงได้ทุกอารมณ์ตามใจปรารถนา มันไม่เกี่ยวกับ Blackpink ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับเคป๊อปเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ที่นี่เป็นไทยล้วนๆ ชาวไทยโชคดีที่มีสาวสวยแข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จ ภูมิใจในความเป็นไทยและอวดความเป็นไทย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม เพื่อไม่ให้มีอุปสรรคใดหยุดยั้งเขาได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ลิซ่าทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิใจในตัวคุณมาก เปล่งประกาย จงเป็นราชินีแห่งปรากฏการณ์ของเราต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ฉันเพิ่งมาประเทศไทยและรู้สึกประทับใจมาก ที่ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก ด้วยวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และยิ่งไปกว่านั้น องค์ประกอบป๊อปของประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งร่ำรวยและมีเสน่ห์ ฉันคิดว่าประเทศไทย มีศักยภาพที่จะเป็นมหาอำนาจแห่งวัฒนธรรมป๊อปต่อไป พูดตามตรงแม้ว่า หลายคนดูเหมือนจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับว่า ลิซ่าไม่ใช่บาร์บี้ที่แสนหวานอีกต่อไป แต่ลิซ่าสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แสดงสีผิวที่สวยงามของเธอ และแสดงวัฒนธรรม และลักษณะเฉพาะของประเทศของเธอ ได้อย่างเข้มแข็งในผลงานของเธอ นั่นหมายความว่า เธอกำลังหลุดพ้นจากวัฒนธรรมเคป๊อปและแสดงตัวตนที่แท้จริงของเธอลลิษาจากประเทศไทย ฉันไม่ใช่คนไทยแต่ฉันก็ดีใจกับเธอ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า การแต่งหน้า เครื่องแต่งกาย ทรงผม สถานที่ การแสดงของลิซ่า เสียงของเธอและการแรป ทักษะการเต้นของเธอนั้นอยู่ในอีกระดับหนึ่งอย่างแท้จริง เธอคุ้มค่ากับการรอคอยมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า พวกเขาบอกว่ามันเป็นเพลงที่แต่งเอง พรสวรรค์ของลิซ่ามันบ้าไปแล้ว ฉันคิดว่า rockstar ดีที่สุด ในบรรดาเพลงเดี่ยวของลิซ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ลิซ่าไม่เคยหยุดสร้างความประทับใจและสะกดใจฉันเลย ขออภัย Blinks ทุกคนด้วย แต่ลิซ่าเป็นคนเดียวที่ฉันชอบจริงๆใน BP ไม่ได้บอกว่าคนอื่นแย่พวกเขาก็ดีเหมือนกัน แต่ลิซ่าอยู่อีกระดับหนึ่งจริงๆ แค่ในมุมมองส่วนตัวของฉัน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ลิซ่าเป็นไอดอลอย่างแท้จริง ที่เห็นเธอนำวัฒนธรรมไทย และผู้คนของเธอไปสู่ระดับสากลใน MV นี้ นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมเธอถึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ไม่ใช่แฟนเพลงแนวของลิซ่า แต่ยังพร้อมสนับสนุน เธอสมควรได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆทั่วโลกโดยเฉพาะ ใครจะไม่สนับสนุนผู้หญิงที่รู้รากเหง้าของเธอ เพลงเดี่ยวเพลงแรกภายใต้ค่ายของเธอโปรโมทประเทศไทย เก่งมากลิซ่าและทีมงาน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า เธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอร้องเพลงและเขียนได้ อธิบายไม่ถูกเลยว่าฉันมีความสุขแค่ไหนตอนนี้ yg ไม่คู่ควรกับเธอ เธอเกิดมาเพื่อเป็นร็อกสตาร์ เธอสามารถร้องเพลงแรปเต้นและเขียนได้ อีกทั้งเธอเป็นนักแสดงที่เก่งที่สุดในอุตสาหกรรม เธอเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงที่ประสบความสำเร็จและโด่งดังที่สุด นั่นคือเหตุผลที่คนเกาหลีกลัวเธอ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า มีเพียงลิซ่าเท่านั้น ที่รู้วิธีแสดงความเคารพต่อวัฒนธรรมไทยขณะกลืนกินบนเวที นี่คือความสมบูรณ์แบบอีกระดับหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า MV นี้มีเป้าหมายไปที่ตลาดต่างประเทศอย่างแน่นอน ไม่ใช่แค่เคป๊อปอีกต่อไป รู้สึกสดชื่นที่มี MV ที่น่าสนใจและภาพลักษณ์ที่คาดไม่ถึง คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า เธอทำให้แน่ใจว่า ทุกแง่มุมของประเทศไทยจะถูกนำเสนอ เป็นสถานที่ความหลากหลายของผู้คน และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถ เธอเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยและผู้คนทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับการกลับมาครั้งนี้ คือเสียงที่แตกต่างออกไป และไม่ใช่แค่การบอกว่าลิซ่าฟังดูแตกต่างออกไป แต่คุณภาพโดยรวมของเพลงก็ไม่ใช่แบบเคป๊อปอีกต่อไป เธอกำลังมุ่งหน้าไปสู่ทิศทางที่เหมาะกับเธอ และค้นหาสไตล์ของตัวเอง MV ให้ทุกอย่างและฉันก็ชอบมัน หยุดดูไม่ได้เลย คงจะฟังเพลงนี้สำหรับฤดูร้อน คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์นี้จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้บอกว่า เมื่อเธอแยกทางกับ yg ในฐานะศิลปินเดี่ยว ฉันมักจะสงสัยเกี่ยวกับคุณภาพของ MV ของเธออยู่เสมอ เพราะ yg เป็นบริษัทที่ดีมากในเรื่องนี้ ลิซ่าทำลายความสงสัยทั้งหมดในใจของฉันใน MV แรกของเธอ คุณภาพและความสวยงามที่ฉันดูจนอ้าปากค้างตลอดวิดีโอ ลิซ่าคุณสุดยอดมาก ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ